ตอนนี้ท่อนล่างก็คือไม่มีอะไรเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องเขินนะ
โอ้ยเย็น หายไปหมดเลย เกลี้ยงเป็นแบบเด็กเกิดใหม่เลย สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะ แพรก็จะมารีวิวการเลเซอร์ขนน้องสาวนะคะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าคลิปเนี้ยไม่ได้จะแบบทำทะลึ่งหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยนะ ซึ่งการเลเซอร์ขนน้องสาวเนี่ยแพรคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆ แล้วมันก็แบบไม่ได้น่าเขินไม่ได้น่าอายอะไรขนาดนั้นนะที่แพรตัดสินใจว่าจะไปทำเลเซอร์ขน ตรงเนี้ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือแพรเป็นคนที่ใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยมาก คือแพรจะเป็นคนที่แบบไปทะเลบ่อยมาก เพราะฉะนั้นก็จะมีการใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยมาก คือชุดว่ายน้ำมันจะเป็นแบบ ตัว วี ขึ้นไปใช่ปะ ซึ่งถ้าเวลาใส่แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่กำจัดขนบริเวณนั้นอะปกติแพรจะใช้วิธีการโกน ก็คือทุกครั้งที่จะใส่ชุดว่ายน้ำก็จะต้องโกน พอเวลาโกนแล้วพอมันขึ้นแล้วอะมันแบบ คันยุบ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 แล้วมันก็ขึ้นเป็นต่ออะแล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือเป็นเรื่องของการรักษาความสะอาด เพราะว่าอย่างเช่นที่เวลาแบบเป็นประจำเดือนอะถ้าเรามีแบบ ความรกรุงรังบริเวณนั้นอะแล้วเวลาใส่ผ้าอนามัยอะคือมันแบบมันอับไปหมดอะแพรก็เลยคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าอืมมันไม่มีอะมันก็น่าจะดูแลความสะอาดได้ดีมากกว่า คือคิดนานมากแล้วก็เล็งมานานมากแล้วแหละว่าอยากจะทำแล้วก็คลินิกที่แพรไปทำเนี่ยชื่อคลินิกว่าเดอลูน่านะคะ คลินิกเขาก็จะมีความน่ารักมุ้งมิ้งมากที่แพรตัดสินใจตอบรับคลินิกนี้เพราะว่าเห็นเป็นสีชมพูแบบ cute ว่าทุกคนนอกจากคลินิกจะมุ้งมิ้งแล้ว พนักงานที่นี่น่ารักมากๆทุกคนคือตั้งแต่แบบเดินเข้าไปเลย คือเขาดูแลบริการเราดีมาก อันนี้คือแพรไปทำมาก่อนแล้ว แล้วก็แพรได้มีการถ่ายเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยนะคะ ว่าตอนที่ไปทำมันเป็นยังไงบ้างนะคะ
เฮ้ตอนนี้แพรมาถึงคลินิกแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวกำลังจะเข้าไปทำแล้ว
ตื่นเต้น ปนเขินนิดๆ น่ารัก คลินิกน่ารัก คือเป็นสีที่แพรชอบเลย สีชมพูกรี๊ด
นี่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีชุดให้ใส่อย่างนี้ ตอนนี้ท่อนล่างก็คือไม่มีอะไรเลย
ขออนุญาตนะคะ
เชิญค่ะ วันนี้คนที่จะมาทำเลเซอร์ให้แพรนะคะ ชื่อน้องแบมนะคะ สวัสดีค่ะน้องแบม
สวัสดีค่
ขอถามหน่อยค่ะว่าเครื่องตัวนี้นี่คือเครื่องอะไรอะคะ
เครื่องนี้เป็นเครื่อง เอ เอฟ ที ค่ะก็คือเครื่องนี้มันจะเจ็บน้อยกว่ายักษ์ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ายักษ์อะค่อนข้างค่าพลังงานสูงมาก ก็เลยต่างจากเครื่องนี้นะคะ แต่ว่าถามว่าอันไหนหลุดง่ายกว่ากัน เครื่องยักษ์อะมันจะหลุดง่ายกว่ามากๆ แต่ว่าเครื่องนี้จะแบบคุณภาพอะไรเงี้ยดีพอๆกับยักษ์เลยค่ะ
ก็คือไม่เจ็บ
แค่ไม่เจ็บเหมือนยักษ์ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต่อไปต้องนอนนะคะ
ค่ะ โอเค โอเค คือ
อันนี้เคยทำมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยแว็กไม่เคยทำอะไรเลยสักอย่าง
ไม่เคยเลย โอเค
คือคนที่มาทำเขาเขินกันบ้างไหมอะคะ
เขินเขินกันนะคะ เขาก็จะเขินเขินกัน แต่ว่าหลังจากเขินก็จะกลายเป็นแบบเกรงเพราะว่ากลัวเจ็บมากกว่า
โอ้
แต่ว่าระหว่างนั้นหนูก็จะใช้คูลิ่งคูให้ด้วย มันก็จะไม่เจ็บมากค่ะ แต่ถ้าเจ็บมากทนไม่ไหวแสบร้อนอะไรเงี้ยก็แจ้งหนูได้
ค่ะ น้องแบมไม่ฝันร้ายเหรอ
ไม่ฝันร้ายเขาทำมาเยอะแล้ว
กลัวฝันร้าย
ไม่ฝันร้ายจะเป็นฝันร้ายได้ยังไง ก็เครื่องอ่ะผ่านการแบบ
อือหือ
ทำความสะอาด
ค่ะ
ทุกครั้งก่อนใช้งานนะคะ
ก็
ไม่ต้องเขินนะ โอเคอันนี้ไม่ได้โกนมานะคะ
ค่ะ พอพอแบบพอมันโควิดเราไม่ได้ไปทะเลแล้วก็เลยแบบไม่ได้โกนอะไรเลย
ค่ะ ก็เลยปล่อยน้องไปเลย
ใช่
เขินๆต่อไปก็ต้องโกนก่อนนะคะ
นี่แต่ตอนนี้น้องเขากำลังจะ โกนโกนขนให้ ชุดคลุมน่ารักอยากซื้อกลับบ้านเลยอ่ะ De luna Clinic
แอบน่ากลัวไหม
<laughs> ไม่ไม่ เขินมากกว่า
อืม ให้อีกนิดนึงนะ
ค่ะ Oh my god เย็นนี้ก็กลับไปอาบน้ำอะไรปกติได้เลย
ปกติได้เลยค่ะ ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย แค่ ไม่ต้องไปโกนเพิ่มระหว่างนั้น
อ๋อ
สองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์เดี๋ยวเขาจะค่อยๆร่วงไปเองนะคะ จะไม่ได้แบบหลุดเลย หลุดวันนี้เลย จะค่อยๆหลุดไปเอง
ไม่กล้ามองของตัวเอง ตอนนี้กำลังจะ เริ่มยิงเลเซอร์นะคะแล้วตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่าต้องปิดตา นี่ถ่ายกล้องตรงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวแสงอะมันจะแรงนิดนึงนะคะ
ช่วยจับนะ
อ๋อ
ตรงนี้
มันตรงไหมโอเค
ตรงนี้เลยค่ะ
โอเค
ค่ะ
โอ้ยเย็น อันนี้คืออะไรอะคะ
คูลิ่งค่ะจะสบายพลิกขึ้นระหว่าง
อ๋ อ
ทดสอบพลังงานบริเวณนี้นะคะ หนึ่งสอง ประมาณนี้
พอได้อยู่
รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็แบบ
ดีๆนิดนึงไหม
เป็น ใช่ใช่
อันนี้ยังแค่แบบ basic basic เพราะว่าตรงนี้ขดน้อย
โอ้โหย
ทุกคนตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้ว จะบอกว่าเจ็บไหมมันก็ไม่เจ็บอะไรมันก็แค่แบบรู้สึกแบบ สะดุ้งน้อยๆแบบเออนิดนึงอะไม่ไม่ได้เจ็บไม่ได้ร้อนไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวน้องเขากำลังจะมาร์กตัวเป็นมาร์กกุหลาบให้ เพื่อลดการระคายเคืองให้ผิวมันแบบชุ่มชื่นอะไรประมาณนี้ เย็นจี๊ด ทำเสร็จแล้ว <laughs> เฮ้ อันนี้ก็คือขั้นตอนที่แบบแพรไปทำนะคะ ส่วนราคาอันนี้แพรไม่แน่ใจเหมือนกัน ทุกคนก็ลองทักไปสอบถามราคากับทางคลินิกไปปรึกษาไปสอบถามได้เลย มันมีการทำหลายอย่าง แต่ละคลินิกไม่รู้ว่าเขาเรียกต่างกันหรือเปล่า แต่ว่าถ้าของที่นี่อ่ะมันจะมีแบบการทำแบบบิกินี่ ก็คือมันจะเป็นแค่เหลือเส้นไว้อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีการทำเป็นแบบ Brazilian ก็คือตรงข้างหน้าก็คือจะโล้นหายหมดเลย และอย่างที่สามก็คือฮอลลีวูดก็คือข้างหน้าหายหมดเลย แล้วก็ข้างหลังด้วย ข้างหลังก็คือบริเวณก้นของเรานะคะ น้องก็จะแบบหายไปหมดเลย เกลี้ยงเป็นแบบเด็กเกิดใหม่เลย แพรทำแบบฮอลลีวูด ก็ทุกคนก็ไปทักสอบถามราคากันได้เลย เพราะว่าราคาแต่ละอย่างไม่แน่ใจว่ามันจะต่างกันหรือเปล่า แล้วก็โปรโมชั่นแต่ละช่วงอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมือนกัน ทุกคนก็ทักไปถามกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย